อันนี้คือคนฟังวิทยุจริงๆเนาะโคนต้นที่ป้อบอกตะกี้คือ
เออ <coughs> ครับแล้วพ่อจะมันเป่งไปหมดเลย
ป้อจะทำจี้เลย อืม
พ่อโอ้โหเปิงแก่ต้นนี้มาได้นักครับ
ต้นนี้มาหันตอนนั้นคือบ่มีอย่างเลยใบก็หิ้งกองดองบ่คิดว่ามันจะดกขนาดนี้
ว่ามีอย่างเลย ครับมันคือว่าไม่ที่ถึงอีน่ะก็
อันนี้คือลำต้นติดดินไปแล้วนะ
ต้นของมันครับ ครับ
แล้วก็พอประเดี๋ยวมันออกเนี่ยค่ะโอ้
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับผมครับผม
น้องชื่อน้องทรายเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมของฟาดมนชัยกับยอดปุ๋ยวันนี้มาปะกับป้อกันก็ค่ะ
เอา พ่อทวีสุรินทร์ครับผม
จ่าป้ออยู่บ้าน
พ่ออยู่บ้านขัวมุง ตำบลแม่แฝกใหม่ อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อันนี้ลำไยป้อนี้ทั้งหมดมีกี่ต้นก่อนค่ะ
เมื่อก่อนมีเจ็ดสิบครับผม
จ้ะแต่ว่าลำไยของป้อนี่ตรงเนี้ยมันจะมีเป็นเป็นพื้นที่สองห้าไร่แต่ว่ามันจะปลูกพืชหลายแบบแล้วมีเปิ้นฮ้องว่าหลายเจ้าเนาะเจ้าหลายเจ้าเจ้านึงปลูกข้าวโพดปลูกอย่างนี้ค่ะแต่ของป้อคือดูแลแต่ลำไย
อืม หลายแบบครับ ครับผม ครับครับ ครับ
ใจสูตรของอาจารย์มนชัยคือเป็นลำไยเจ้า
ครับ ครับครับปีนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะปีนี้เลย
ปีนี้จะเนาะ
ปีนี้ใจเป็นปีแรกนะคะเนาะ
ปีแรกครับใส่ตัวนี้ไปอยู่ สองวันนี้แหละครับใส่สามสี่สิบสองนะ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าแปดสี่สามสิบสองที่ป้อโทรหาอาจารย์มนชัยแล้วที่อาจารย์มนชัยส่งเบอร์มาแล้วน้องก็เข้ามาแล้วก็น้องก็เลยลวดมาแอลวันนี้นะคะเนาะ
แปดสี่สามสอง ครับผม ครับครับครับ ครับผมครับครับครับ
อื
มันชื่อว่ามันแก่นใหญ่อะครับ
ม อันนี้เปิ้นฮ้องทำทำตามสูตรแต่คือ
มันใหญ่เว้ย ตามสูตร
ป้อใส่ตั้งแต่ปลดล็อกมาหนึ่งครั้งจากนั้นก็ใส่ยอดปุ๋ยสูตรหนึ่ง
ครับตั้งแต่ปลดล็อกมา แล้วปุ๋ยสูตรหนึ่งตัว
อื ม
สูตรหนึ่งเรียบร้อยก็ใส่ฟาดฉีดไปป่อนี่จะฉีดแต่จะ
พ่นฟาดได้กี่รอบป่อ
ป่อได้หลายรอบแล้วเหรอป่อสิบวันเนอะสิบวันป่อใส่ป่อฉีดเพราะป่อจะบ่มีเวลาเนาะป่อบ่ค่อยมีเวลา
อืม อ๋อสิบวันพ่นรอบหนึ่ง จ้ะก่อนก่อนที่ป้อจะพ่น จีจี้กับสารดอกสุดยอดอ๋อ
ครับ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  ก็ใส่
แล้วหลังจากป้อว่าพ่นใส่ปลดลอกสูตรหนึ่งไปพ่นฟาดไปป้อว่าหันข้อแตกต่างอย่างพ่อง
รู้สึกว่ามัน มันออกอะครับ มันออกมันมันป่งมันหยังมันดีอะครับ
อืม
มันดีแล้วก็โอ้มันเตะมาเนาะเขาก็ว่าเออก็ใจไปเลย
เจ้า
ต่อไปถ้ามันง่ายอย่างอี้พ่อก็เออโอเคอยู่
เจ้า
พ่อก็อยากใจของอาจารย์ไปเรื่อยๆ
อืม เจ้า
ครับผม ครับมัน
คือเชื่อมั่นเลย
เชื่อมั่นเลยเพราะว่ามันได้มันมันต้องนี้อ่ะมันต้องไปยุ่งยากเลยเนาะ
อืม
ไปหล่นไปซื้อนั้นซื้ออันนี้ครับ หาใจสูตรของเพื่อนเลยเพราะเพื่อนเอาอันนี้คือเฮาเนาะ เฮาบ่ต้องปวดหัวตาราง
ตารางเนาะที่อาจารย์มนชัยแปลงให้อ๋อป้อก็ได้เลยมันก็
ครับผม ได้เลยครับ
อื
เราก็ได้ครับ
มปีนี้เปิงใจเนาะ
ครับเพิ่งใจครับเพิ่งใจโอเค
อืมเสี่ยงต้นทุนไปตั้งใดปีเนี้ย
เสี่ยงมันนะครับผม พูดถึงทูนี่ของพ่อมันมันก็ตามตัวนั้นเนาะสองหมื่นยังไม่ถึงเลย
อ๋อเจ็ดสิบต้นนี่นะอันนี้ใส่แปดสี่สามสิบสองไปหนึ่งรอบเปิ้นฮ้องว่าจะแปดสี่สามสิบสองมันจะขึ้นต้นประมาณเจ็ดถึงสิบห้าวันมันจะขึ้นต้นเจ้าได้ค่ะเดี๋ยวเราลองเตียวไปแอลนะปอเนาะ
เจ็ดสิบต้น ครับหนึ่งรอบอยู่ อืมแล้วก็ใส่นะครับเนาะ ครับผม ครับผมหรือว่าตัวนี้ตึกนี่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาเข้าไปในนะครับพูดถึงในใต้ถึงต้นนี้พ่อเปิงใจขนาดต้นนี้พ่อโอ้เปิงใจต้นนี้มาได้นะครับ
โอ้ต้นนี้กี่ปีหาป้อ
ครับ มันก็หลายปีแล้วครับพูดถึง กะลาสิบปีอยู่เนาะ
ต้นนี้มาหันตอนนั้นคือมันตึงบ่
บ่มีอย่างเลย
บ่มีอย่างเลยใบก็หิ้งก้องดอง
บ่มีอย่างเลย บ้านไม่ปีที่หี่อะครับ
บ่คิดว่ามันจะดกขนาดนี้
ครับมันคือว่าไม่ที่ถึงอีน่ะเออ
ป้อน้องก็บ่เคยหันเนอะเป็นลำไยเก่าแล้วอันนี้ต้นนะคะลำต้นติดดินไปแล้วนะ
มัน ครับ ลำต้นของมันครับ ครับ
แล้วก็พอประเดี๋ยวมันออกเอะค่ะโอ้
ครับ
ป้อมาใจปีนี้ของอาจารย์มนชัยคือเต็มสูตรปีแรก
ครับ
ป้อประทับใจอย่างพ่อง
ประทับใจนะครับ <laughs> มันหน่วยดีเนาะมันเลี้ยงกันตัว เลี้ยงอะครับเลี้ยงครับก็พอตามเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วมันปีกกัวดีครับผม
อืม
ครับมันปีกัวปีกัวนะครับ
ผิวแล้วป้อว่า
ผิวผิวงามครับผมเลี้ยงครับผมเนี่ยมันเลี้ยงครับ
ป้อเอาอย่างอื่นมาผสมนอกจากฟาดก็ค่ะ
บ่มีอย่างเลยครับผมเพราะว่าป้อมันมีเวลาครับป้อก็ฟังมาครับวิทยุ <laughs> ฟังมาครับของอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับปกติตามตัว
ป้อทั้งๆที่ในวิทยุเปิ้นก็โฆษณาตั้งหลายยี่ห้ออย่างป้อมาเลือกของอาจารย์มนชัย
มันมัน มันง่ายดีครับผม
อื
มันง่ายดีครับผมไม่ต้องไปยุ่งยากครับอันที่ของเพื่อนมันก็มันมีหลายอย่างอยู่แล้วครับแต่มาสูนอ่ะ
ม อืม
มันหลายอย่างอยู่ผมผมมาฟังละ พ่อมาฟังแล้วนะ
เจ้า
อันนี้มาต้องอย่างละเอาสูตรเดียวไปเลย
จบ
ครับจบเลยครับที่เพื่อนว่าอันขวดเดียวจบนี่นะ
อืม
ครับก็ก็โอเคได้หรอ
แต่น่ะเนาะ
ครับ
อืม
มัน ต้นทุนด้วย ต้นทุนเขาก็ไม่ใช่มีหรอ ทำมานักครับ
อืม